นะครับท่านผู้ชมมายังวะ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับบัสลาบลัก โอ้ กันครับ เด็ดเคกูเป็นกระเทยสัส เปลี่ยนแป๊บเปลี่ยนแป๊บ แงบ มึงไม่มีสิทธิ์ประกอบกูเวสพิง พิง <laughs> ไม่มีคนร่วมแก๊งว่ะเอาด้วย กูด้วยกูด้วยกูอยาก เอาด้วยด้วยด้วยครับเอาด้วยครับ ปิ้งไปดูใครว่าเป็น ผมเป็นคนดี จู่ๆแม่งกดปุ่มบอกว่าหาแอบซีนี่กูหาเลยนะ โอเคทำ quest เสร็จละ มี quest ข้างล่างอีก quest ไหนวะนะ quest รูดบัตรมรณะ2019โอ้ตัวมาตัวมาตัวมาตัวหน้าตัวมาตัวหน้าตัวตาตัวหน้าตัวตาอุ้ยกดปุ่มทึน
กินนะรีโมทไว้ไหนลูก
รู้
เอ้า หนูเปิดแล้วไงอ่ะ ไม่ได้เปิดเสียง
บราว
เปิดยัง
โหวต โหวตบราวนี่ตายไส้ตาย ต่อหน้าต่อตาเอาจริงๆ
เนี่ยอยู่บนหัวเนี่ยน้องชีน
ไม่เห็น
ก็รู้มันไวเอง
เวเพลส รอกูดูเฮ้ยถ้าเกิดทุกคนร่วมใจร่วมแจงนี่ บ๊ายบาย ใส่ไว้ไม่ได้เป็นหรอก จากที่เห็นเดี๋ยวกูไปเอาขนมก่อนบาย
ในภาพที่เห็นคือ
ขนมไปไหนวะ
ทรมาน
ว้ายตกใจ
แล้วก็ พอตายเราถึงได้รู้ว่ามันมีเวรกรรม โทษตัวเอง อารมณ์แรง
ตกใจเลย
อารมณ์ร้าย
ปากกินเลย
ร้ายเพราะรักหรือร้ายเพราะว่าถูก
ได้
ทำไม
กระทำก่อนอันนี้ผมไม่รู้แต่รู้ว่า
เห็นขนมไหม
เขาร้าย
เอาขนมก็อยู่ใน
นะครับ
นั่นแหละ
ไม่เห็น
เอาลองหาดูดีๆต้องผ้าห่ม
หาแล้ว
ถ้าเขาทำอย่างนั้น
ไง ก็หนูยังกินไม่หมดไม่ใช่เหรอ
สิ่งที่เขาพูดสุดท้ายก่อนที่ผมจะรับรู้อะไรไม่ได้ละ ยังไงผมก็ขอโทษแต่เขาไม่ได้ทำความเดือดร้อน
เยี่ยวด้วยดู โอ้โห อุ้ย
อุ้ยเปิดค่อยๆดูสิน้องชิน
ที่คนอื่นมาอยู่แล้ว
น้องสะดุ้งเลยลูก
เขามาเห็นเขา
เออ
เขาไม่ได้
น้อง
ทำ
ทำ
สะดุ้งเลย
อะไรรุนแรงหล่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ขนาดมันจะไปเห็นไงก็หนูไม่ได้หาน่ะนั่นน่ะ
ยังยืนยันเหมือนกันในสตูไม่ได้เกี่ยวกับเขา คนที่มาอยู่ต่างหากคือ เหมือนกับมีปัญหาเงินไม่พอหรือต้องการอะไรแต่พอรู้ว่าที่นี่มีอะไรปุ๊บก็เอาเรื่องนี้มาอ้างเพื่อจะหนีไป
สร้างสถานการณ์
ถูกต้องไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขา เพราะเขาไม่ได้มีปัญหากับคนอื่นตอนที่เขาอยู่เขาก็ไม่มีปัญหากับคนอื่นเพราะฉะนั้นไม่ได้เกี่ยวกับ
ไม่ตายวะ สัตว์
อยากให้ยืนยันแต่ที่ต้องขอโทษเพราะว่าด้วยที่เขาทำแบบเนี้ย
เมื่อกี้ใครวะ เขาโหวตกูเหรอ
บ้านเลยเดือดร้อน
เมื่อกี้ไม่ได้ดู
แต่ไม่ได้เกี่ยว
เขาโหวตกูกันเหรอ
ทีนี้ผมถามหน่อยเคยไปเขาไปอยู่
มีใครเห็นไหมว่าใครโหวตผม
อาฆาตคนอื่นไหม
ผมไม่รู้เลย
ไม่เคยอาฆาตใคร เขาเคยพูดจาที่แบบไม่ดีหรือ
เข้าใจแล้วครับ
ถ้าสิ่ง
จบเด็ก
อะไร